กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับนี่เลยนะฮะผู้สนับสนุนของเราน่ารักกับเราตลอดเวลานะฮะอยากให้ทุกคนได้ทานซื้อเป็นของขวัญนะฮะ น้องๆหนูๆซื้อเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายได้เลยนะฮะช่วงนี้ใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่แล้วนะฮะ
อืม
กับโปรโมชั่นพิเศษแต่ก่อนจะไปโปรโมชั่นเดี๋ยวขอบอกก่อนว่าทำไมต้องซื้อเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่
ครับ
เอ บี Coffee เนี่ยนะฮะไม่มีน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่มีน้ำตาล
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วหนึ่งนะฮะแล้วก็แคลอรี่ให้แค่ห้าสิบแคลถ้าเจ้าอื่นให้แปดสิบแคลนะฮะคนที่ลดความอ้วนทานได้คนเป็นเบาหวานความดันทานได้นะฮะ
ครับ อืม
สารสกัดเนี่ยนะฮะฟังแล้วจะตกใจใส่แค่กาแฟพันธุ์อาราบิก้าอย่างเดียว นอกนั้นเป็น mix ใส่เป็นพวกสมุนไพรหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรังนกผลอะโวคาโดคอลลาเจนดอกดาวเรืองนะคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
ใส่พวกนี้หมดเลยนะฮะแล้วก็ใส่เยอะกว่านี้ด้วยใส่ไปเกือบน่าจะเกิดเกินยี่สิบตัวด้วยซ้ำไปนะฮะ
ครับ
แต่ว่ารสชาติกลิ่นหอมคือกาแฟ
อืม
คือกาแฟ วันนี้เรามาในโปรโมชั่นพิเศษนะคุณผู้ชมนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์กาแฟ เอ บี Coffee ครับ
ครับวันนี้นะฮะมาพร้อมกับโปรโมชั่นเลยปกติหนึ่งกล่องมียี่สิบซองนะฮะราคาเนี่ยหกร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อโปรของเราเลยนะครับซื้อสองกล่องแถมฟรีสองกล่องนะครับ
ใช่ นี่ไงซื้อสองกล่องนี้นะคุณได้อีกสองกล่องนี้เลยเนี่ยเออ
อ่า อ่าเทิร์นไปเลยโอ้ยสี่กล่องแบบนี้นะฮะแล้วก็แถมแบบซองไปอีกสี่ซองด้วย
นี่นี่สี่ซอง
ปกติทั้งหมดเดี๋ยวราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับเราไม่ขายนะฮะเจ้าของแบรนด์บอกว่าเฮ้ยยุคเศรษฐกิจแบบนี้
ใช่
ลดเหลือราคาหลักร้อยไปเลยคุณผู้ชมส่งฟรีด้วยนะฮะเหลือแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแบบนี้ใครสนใจส่งฟรีรีบจดเบอร์แคปเบอร์และโทรหากับ
ใช่
เอ บี Coffee สามเบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง สี่ หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ แปด หก เก้า สาม ห้า สี่ เจ็ด และอีกหนึ่งเบอร์ครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด หก เก้า สาม หนึ่ง ห้า แปด รวมถึงไลน์แอดด้วยนะครับ เอ บี Coffee นั่นเองจ้า
อ่ะคุณผู้ชมนะคะต้องบอกไว้ก่อนแล้วให้จุใจให้เยอะขนาดนี้มีแค่ เอ บี Coffee เท่านั้นนะเป็นสินค้าแบรนด์ไทยมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มี
เออ
โรงงานมี จี เอ็ม พี ด้วย ไม่ทานไม่เป็นไรซื้อเป็นของขวัญซื้อเป็นของฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่
เออ คุณผู้ชมเห็นด้านหน้าแบบนี้นะเออ
ครูบาอาจารย์เขาก็ทานกาแฟกันเราซื้อไปฝากท่านนะคะเราซื้อไปฝากคุณครูเราซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้านะฮะให้สี่กล่องอย่างนี้ในราคาแค่หลักร้อยนะฮะไม่มีอีกแล้วนะฮะ
จริง เออ ด้านหน้าทั้งหมดเอาไปเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรีบแล้วก็โทรได้เลยกับ เอ บี Coffee นะคร
ใช่ค่ะมากันที่ข่าวบันเทิงครับ
ับ อ่ะเราไปดูนี่ดีกว่าวงการนางงามดีกว่าครับคุณแม่เมื่อวานนี้ก็
ทำไมอ่ะ
pledge แบบไฟลุกกันเลยทีเดียว
ค่ะ
ผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด อวดหุ่นแซ่บประชันกันในชุดว่ายน้ำตามที่คุณแม่บอกว่าต้องรอดูว่านางชุดว่ายน้ำเนี่ยใครจะปังหรือใครจะพังถูกไหมคุณแม่ อ้าวเงียบทำไม
ไม่แม่กำลังอ่านคอมเมนต์อยู่
เอออึ้งอึ้งเลยดูดูอึ้งเลยนะฮะ
ข่าวนางงามเหมือนกันเออ
อ้าวเมื่อวานนี้นะครับที่กองประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเผยภาพสามสิบสาวงามผู้เข้าประกวดรอบชุดว่ายน้ำเอาคุณแม่ดู
เออ
นะคุณแม่ดูขออนุญาตอันนี้ลงนิดหนึ่งองค์ก็มองไม่เห็น
เออ
มันบังจอนะฮะ
นะคะ
อ่ะนี่สามสิบคนเนี่ยก็อวดกันชุดแซ่บเลยคอนเซปต์นี่ก็ดีมากๆเป็นนักรบแห่งจักรวาลนะฮะ
ค่ะ
สาวสาวงามทั้งสามสิบคนนี้นะครับก็โชว์ทรวดทรงองค์เอวต่างๆนะเอาคุณแม่ว่ามาเลยเราไม่ต้องพูดเยอะไงหมอเออ
เอาไม่ต้องพูดเยอะแล้วกัน
คุณแม่ดูอยู่
พี่ปุ้ยเอาชุดนางงามชุดชุดว่ายน้ำมันที่สวยนะคะของ บี เอส ซี นะคะของ
ครับ
บี เอส ซี
อืม
สวย แต่แต่ถ้าหุ่นไม่ดีตาย ชุดลักษณะอย่างเงี้ยถ้าหุ่นไม่ดีจริงคือตาย
อืม
พี่เต๋าบอกเลย นางงามที่จะใส่ชุดนี้ได้คือต้องหุ่นดีมาก ถึงดีที่สุดเลยนะ
อืม
ต้องอกประมาณ สามสิบสาม สามสิบสี่ เอวต้อง ยี่สิบสอง สะโพกต้อง สามสิบหกถึงสามสิบแปด
อืม
นะคะพี่เต๋าบอกเลยถ้าหุ่นไม่ดีคือตาย
อืม
นะคะชุดว่ายน้ำสวยมากแบรนด์นี้ บี เอส ซี นะจะคล้ายๆชุดมิสแกรนด์ปีหนึ่งแต่ของเขาจะของพี่ว่าจะเป็นสีสีนะคะจะคล้ายๆอย่างเงี้ยถ้าหุ่นไม่ดีนี่คือตายเลย
ครับ อืม
นะคะแล้วก็ชุดนี้เนี่ยอกไม่มียังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าอกคล้อยนี่ตายเหมือนกัน
อืม
หลายคนอกอกเป็นถุงกาแฟเลยนะคะ
ยานเลย
ยานเลยขออนุญาตใช้คำนี้นะลูกนะอย่าโกรธคุณแม่นะลูก
ขออนุญาตใช้คำนี้เออ ครับ
เอวหนาตาย
อืม
สะโพกไม่มีต้นขาไม่มีตาย
อืม
เป็นชุดพิฆาตนางงาม
เออ
ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เพราะว่าจะได้รู้เลยว่าคนไหนหุ่นดีจริงไม่ดีจริง
เออ เออ
สามคนนี่คนนี้แตงกวาพี่ให้แตงกวา
อืม
พี่ให้ทารีน่าและให้อูรี่แค่สามคน
อืม
นะคะ เอาชุดนี้อยู่
อืม
นอกนั้นนอกนั้นก็สวยแต่ว่า
อืม
ชุดว่ายน้ำมันเป็นชุดพิฆาตเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ก็ตามทรวดทรงของแต่ละคน
ถูกต้องพี่ให้แตงกวานะคะแตงกวาทารีน่าแล้วก็อูรี่เอาอยู่แค่นั้น
ครับ หุย ปกติแม่ไม่พูดชื่อนะวันนี้แม่พูดชื่อมาเลยนะ
ให้แค่นี้ค่ะแล้วนอกนอกนั้นนี่คือแบบไม่ได้แล้ว
เออ
คือบางคนเนี่ยสวยหน้าสวยมากนะคะอย่างน้องแอนชิลีเนี่ยนะคะหน้าสวยมาก
เออ
แต่เราก็ทราบกันดีว่าจุดจุดอ่อนของน้องอยู่ตรงไหนเราทราบกันดีนะคะถ้าเรามองดีๆเราจะเห็นตรงกลางใช่ไหมคะตรงเนี้ย
อืม
เราจะตกใจอุ้ยทำไมเป็นอย่างนั้น เอาไม่เป็นไรสู้กันต่อไปลูกนะคะชุดว่ายน้ำมันก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมดเดี๋ยวก็ต้องมาวัดที่ชุดราตรีต่อนะลูกนะ
ครับ
สู้ๆค่ะนะคะ
เอออ่ะไปชุดว่ายน้ำคราวนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของเอาเวทีนี้ Miss Universe ใช่ไหมล่ะคราวนี้ ที พี เอ็น Global ผู้จัด MUT เนี่ยกลับกลายว่ามีข่าวออกมาเมื่อเช้าคุณแม่ว่าไปคว้าลิขสิทธิ์จัดประกวดนางสาวไทยอีกเวทีหนึ่งเป็นยังไง
ค่ะ ก็พี่พี่ปุ้ยเขาแถลงนี่
เอองานนี้เองเนี่ยครับทางด้านของนะฮะกรรมการผู้จัดการบริษัทนะฮะ ที พี เอ็น Global จำกัดนะครับผู้ถือลิขสิทธิ์การประกวด Miss Universe Thailand ได้มีการเปิดเผยนะครับขณะแถลงข่าวการต่อยอดทางธุรกิจการจัดประกวดนางงามในประเทศไทยด้วยสามกลุ่มธุรกิจหลักนะฮะภายใต้ ที พี เอ็น บอกว่า ล่าสุดเนี่ยนะครับทางบริษัทได้มีการรับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่า ที พี เอ็น ได้รับลิขสิทธิ์การประกวดนางสาวไทย ซึ่งเป็นอีกเวทีหนึ่งนะคุณผู้ชม
เออ ค่ะ
ก็จะได้รับลิขสิทธิ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นข่าวดี ที่จะส่งผลให้ ที พี เอ็น เนี่ยนะฮะได้มีการจัดและอีกทั้งยังมีการตั้งแผนการครับตั้งสถาบันฝึกอบรมนางงามครับ
เออ
โดยมีครูฝึกสอนชั้นนำระดับแถวหน้าในวงการ
ฮะ
มาดูแลมาสอนมาเป็นโค้ชนะฮะซึ่งจะส่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับบริษัทครบวงจรในทุกด้านของนางงามหรือความงามนั่นเองเอาเป็นว่าใครมาที่ ที พี เอ็น ก็คืออยากจะสวย อยากจะเป็นนางงาม
ค่ะ
คุณมาที่นี่คุณจบเลยนะฮะเดี๋ยวมีคน
อืม
train ให้
คือคือพี่พี่ปุ้ยเขามาในลุยลุยในวงการนางงามเต็มตัว
มีคน coaching ให้ ครับ
คือลิขสิทธิ์เนี่ยนางสาวไทยตอนนี้พี่ปุ้ยได้ถือแล้วแล้วก็อาจจะได้จัดด้วยอาจจะจัดแล้วนะคะ
ครับ
เป็นสิ่งที่ดีค่ะเพราะว่าพี่ปุ้ยแกเป็นคนตั้งใจทำงาน
ครับ อ่า
เป็นคนตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ทำงานจริงๆจะไม่มีพูดนู่นพูดนี่ไม่นู่นในนี่ไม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 ่พูดเยอะพี่ปุ้ยเขาจะเป็นผู้หญิงที่ทำงานจริงๆคือ
อืม อืม ครับ
ตั้งใจในการทำงานตั้งใจในเรื่องของการมุ่งมั่นเพราะว่าพี่เต๋าเคยไปทำไปไปร่วมทำงานกับพี่ปุ้ยมาตรงตั้งแต่ปีอแมนด้า
อืม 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 ครับ
เลยรู้ว่าพี่ปุ้ยเป็นคนตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นคนที่สถานที่ต่างๆหรือไม่แค่หรือไม่ก็วิธีการจัดประกวดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดีเขาก็ดีเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะเป็นคนเก่งเป็นผู้หญิงใจสู้
อืม อืม
เป็นผู้หญิงที่เป็นนักสู้อีกคนหนึ่งก็คือพี่ปุ้ยเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
นะคะก็ถ้าเกิดได้ถือนางสาวไทยก็ถือว่าโชคดีนะคะแล้วก็ทำไปเลยเพราะว่าบ้านเราเนี่ยวงการนางงามเนี่ยมันก็จะมีเพจต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะอย่างพี่เต๋าก็อยู่ทีแพเจียน
อืม
เพจเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นตัวผลักดันด้วยเป็นตัวผลักดันทำให้วงการนางงามในบ้านเราเนี่ยมันคึกครื้นนะครับเพราะว่าเราก็เหงาหงอยกับโควิดเนาะ
ครับ อืม อืม
เราเหงาหงอยกับสภาพเศรษฐกิจแต่วงการนางงามไม่เหงาหงอยเนาะวงการนางงามนี่สนุกสนานนะ
ครับ
เชียร์กันสนุกสนานเพราะฉะนั้นเนี่ยดีค่ะพี่ปุ้ยมาทำนางสาวไทยถือว่าเป็นศักราชใหม่ในการเปิดตัวของคนรุ่นใหม่แล้วก็มาทำเวทีที่
อืม
เวทีเก่าแก่เวทีคลาสสิกอย่างนางสาวไทยให้ประสบความสำเร็จเหมือนในอดีตที่ผ่านมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อืม ไม่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนจากแบบว่าเดิมๆแล้วมาประยุกต์กับ
ก็อาจจะต้องมีเพราะว่าทางนางสาวไทยเนี่ยคนถือลิขสิทธิ์ก็ใหญ่ๆก็จะเป็นวชิราวุธนะคะซึ่งก็เขาถือมานานแล้วนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของมานานแสนนาน
เพราะ ครับ อืม ครับ
แล้วเราอย่าลืมว่าเวทีนางสาวไทยเป็นเวทีเดียวที่ส่งแล้วได้ Miss Universe
อืม
เราจะทราบกันดีก็คือคุณอภัสราหงสกุลก็มาจากเวทีนางสาวไทย
อืม ครับ
คุณพรทิพย์นาคหิรัญกนกก็มาจากนางสาวไทย
อืม ครับ
ยังไม่มีเวทีไหนที่ได้ Miss Universe
อืม
มาทุกคนที่ได้ Miss Universe มาจากนางสาวไทยแม้กระทั่งรองรองอ่ารอง Miss Universe อย่างคุณจีรนันท์ใช่ไหมจีรนันท์เสวตนันท์ก็มาจากเวทีนางสาวไทย
ครับ
ทุกคนมาจากเวทีนางสาวไทยหมด
ถือว่าเป็นเวทีทรงคุณค่า
เป็นเวทีเก่าแก่เป็นเวทีคลาสสิกนะคะอืม
เก่าแก่ อ่า เดี๋ยวพอพี่ปุ้ยมาถือลิขสิทธิ์แล้วเรามาดูการเปลี่ยนแปลงกันดีกว่าว่ามันจะเปลี่ยนแปลง
ใช่ ก็คงจะสนุกขึ้น
มากน้อยแค่ไหนอ่า
คงจะสนุกขึ้นแล้วก็คงจะมีอะไรใหม่ๆให้แฟนนางงามได้ลุ้นได้เชียร์ด้วยนะคะ
ครับ อ่า โอเคนะฮะโอ้โหถือว่าตอนนี้
เพราะว่าบริบทนางสาวไทยมันจะไม่เหมือน Miss
นางงามลุ้นกันนะดู
Miss Universe Thailand นะ นางสาวไทยจะเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งจะคล้ายๆมิสอเมริกา
อืม
จะคล้ายๆมิสอเมริกาคือเขาก็ไม่ได้เอาไปประกวดที่ไหนแต่ว่าเขาจะเป็นตัวแทนเป็นทูตวัฒนธรรม
อืม
นะคะแล้วก็มิสอย่างมิสยูนิเวิร์สเนี่ยมันต้องไปประกวดมิสยูนิเวิร์สเราทราบกันดีนะฮะ
ครับ
แล้วก็มันจะทำให้เวทีนางงามบ้านเรามันคึกคืนด้วยนะคึกคืนคึกคักสนุกสนานมากยิ่งขึ้น
อืม
คนก็จะมากันเยอะแยะมากมายด้วยเช่นเดียวกันเป็นเพราะพี่พี่ถึงได้บอกว่าถ้าเรารู้คอนเซปต์ตัวเราว่าเราเหมาะกับเวทีไหนอะเดี๋ยวนี้มันตอบโจทย์ได้ทุกทุกเวทีแล้วล่ะ
อืม
มิสไทยแลนด์เวิลด์อย่างเงี้ยอะถ้าตอบโจทย์ได้แล้วว่าต้องเป็นเด็กลักษณะแบบไหนมิสแกรนด์อย่างเงี้ยมันก็ตอบโจทย์ได้แล้วว่าเป็นแซบร้อนเพชรพริกสิบเม็ด
อืม อืม
มิสยูนิเวิร์สอย่างเงี้ยมันต้องโอ้โหมันก็ต้องครบเครื่อง
อืม ครับ
นางสาวไทยก็เป็นอีกหนึ่งเวทีที่ก็ต้องครบเครื่องด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อ่า โอเค ก็เป็นของ Miss Universe ไป อ้าว ต่อไปค่ะ เห็นว่ามีข่าว พี่เต๋าจะมาพูดข่าวอะไรเกี่ยวกับนางงาม
ก็เมื่อ คือไปสัมภาษณ์แหล่งข่าวมาแล้วกัน
สัมภาษณ์ใคร อ่าแหล่งแหล่งข่าวใหญ่ไหม
แหล่งข่าวท่านหนึ่ง
สำคัญไหมคนนี้
สำคัญสำคัญ
อ่ายังไง
นะคะ
เห็นโพสต์เพิร์ดด้วย
ก็ได้โพสต์ขึ้นมา
ครับ
เขาบอกว่าคือเขาก็บอกว่ามิสแกรนด์สวิตเซอร์แลนด์เขาก็เล่าให้ฟังแหล่งข่าวท่านนี้ที่ก็อยู่ในกองประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนี่ยเขาบอกว่า
อ่า ครับ
ตอนนี้มีปัญหาในกองเกิดขึ้น
อืม
คือมิสแกรนด์จากฝั่งยุโรปโดยเฉพาะนางงามจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาโทรเข้ามาที่กองประกวดเนี่ย
อืม
ถามว่าภูเก็ตเนี่ยที่เราจะไปเก็บตัวเนี่ยอยากมานะ
อืม
แต่ มันเคยมีกรณีของแหม่มสวิตเซอร์แลนด์อะที่ถูกฆ่าตายตรงริมน้ำตกอะ
อืม อืม
เขากลัว
อืม
เขาจะขอถอนตัว
ก็คือจะไม่มาประกวด
ใช่เขาจะไม่มาประกวด
อืม
เพราะเขากลัวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นซึ่งมันเกิดที่ภูเก็ต
เออ ครับ
แล้วก็มีนางงามยุโรปเพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์อยู่ในยุโรปใช่ไหม
ครับ
หัวใจของยุโรปเยอรมันหรือสวิตเซอร์แลนด์พี่แต่ไม่แน่ใจเขาก็อยู่อยู่ตรงนั้นแหละ เขาก็บอกว่าจะมีนางงามยุโรปอีกหลายประเทศเนี่ยจะไม่มาด้วย
อืม
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันทำให้ชื่อเสียงบ้านเรามันค่อนข้างที่จะไปใน
เสื่อมเสีย
มันมันมันลบไปนิดนึง
เออ ไม่ดี
นะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวกำลังติดต่อณวัฒน์อยู่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รับสายแต่เขาบอกว่าพี่วัดเครียดมากไม่ได้เครียดเรื่องภูเก็ตไม่ให้จัดเขาไม่เครียดนะคะแต่เขาเครียดในเรื่องของนางงามยุโรปจะไม่มากันแล้ว
อืม อ่า เออ
เพราะว่าพอบอกจัดภูเก็ตเขาก็เลยโทรมาถามกันเยอะว่ามันปลอดภัยเหรอมันปลอดภัยไหม
เออ เออ
ไหนจะโควิดเอ่ยไหนจะ ฆาตกรรมที่ฆ่าแหม่มที่เอาหินไปทุบหน้าแหม่มจนเละริม
อืม
ริมน้ำตกอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็เอาถุงผ้าใบไปคลุมศพเขาอะเขากลัว
อืม อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าข่าวเนี้ยมันก็ดังในเมืองไทยแล้วมันก็ดังไกลไปถึงยุโรปด้วยเขากลัวเขาบอกว่าเขาจะไม่มาภูเก็ตกันถ้าจัดที่ภูเก็ต
ครับ อุ้ยเรื่องอย่างนี้จะเปลี่ยนไหมอ่ะ
ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าพี่วัดจะเปลี่ยนหรือเปล่า
ไม่ไม่ถ้าฝั่งยุโรปไม่มานี่คือหมดเลยนะ มันก็
มิสแกรนด์เนี่ยมันเป็นเป็นมันเป็นนางงามประหลาดนะนางงามยุโรปมาเยอะมากนะ
มันก็ เออ ก็ใช่ไง
พอๆกับลาตินนะนางงามยุโรปนี่มาเยอะบางประเทศที่ไม่เคยประกวดมิสยูนิเวิร์สอย่างอิหร่านยังมาเลยอ่ะ
เออ
บางประเทศไม่เคยประกวดมิสยูนิเวิร์สมันยังมาเลยนะประเทศของมิสแกรนด์ของพี่วัดเนี่ยแล้วนางงามลาตินเนี่ยมันแน่นอยู่แล้วนางงามลาตินแน่นอยู่แล้วนางงามเอเชียแน่นอยู่แล้ว
เออ ครับ
ที่นางงามยุโรปเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มากันหมดเนี่ยมันก็ไม่สนุกสิ
เออก็ใช่ไง
มันก็ไม่ใช่ international ไง
จริงมันไม่ครบวงจร
แต่ทีนี้เขาบอกว่าเขากลัวภูเก็ตเพราะภูเก็ตมันเกิดกรณีของการฆ่าแหม่มชาวสวิตเซอร์แลนด์ไง
อืม
เขาก็เลยกลัวเขาเลยบอกว่า เขาขอขอพิจารณาไม่มาดีกว่าเขาขอพิจารณาว่าจะไม่มาเพราะเขาบอกว่าเขาเขาส่งอีเมลมาถามพี่วัดบ่อยมากว่ามันปลอดภัยจริงหรือเปล่า
อืม อืม
มันปลอดภัยจริงหรือเปล่าแล้วทีนี้เนี่ย เรื่องนี้มันดังในยุโรปไง
ครับ
ไหนจะสถานการณ์โควิดถูกต้องไหมแล้วไหนสถานการณ์ของการฆาตกรรมคนด้วยเพราะฉะนั้นน่ะนางงามยุโรปเขาบอกเขาจะไม่มาประกวดถ้าประกวดที่ภูเก็ต
อืม อืม
เพราะฉะนั้นภูเก็ตจะต้องทำยังไง จะต้องเคลียร์ตัวเองว่าเป็นเมืองไข่มุกแห่งอันดามันยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวไม่มีปัญหาการประท้วงประท้วงไม่มีปัญหาโรคระบาด
ไม่มีประท้วงอะไรเลยติดป้ายเต็มเลยอ่ะ
นั่นแหละต้องระวัง
ติดป้ายเต็มเลยแต่เพื่อนโทรไปถามเพื่อนเมื่อวานนี้มาเนี่ย
นั่นแหละเพราะว่าเขาเขาจะไม่มากันเพราะเขาเขาบอกว่ากรณีของแหม่มสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยทำให้คนกลัว
อืม
อืม
ป้ายแบบป้ายต่อต้านเต็มเลย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็ไม่เข้าใจ
เข้าใจพี่ณวัฒน์น่าจะเครียดเรื่องนี้ด้วยแล้วเครียดที่นางงามไม่มาด้วยแหละ
อืมนางงามไม่มาด้วยเขาบอกว่าถ้าเกิดจัดที่นี่เขาไม่มา
อืมโอ้ถ้ายุโรปไม่มาคือจบนะมันมันมันไม่มันไม่ครบวงจรนะเนาะ
อืม จบเลย ใช่ค่ะ
ถ้าแฟนนางงามจะรู้ดีนะครับว่ามันต้องครบอ่ะมันละตินมันต้องสู้สู้กับเอเชียเอเชียต้องยุโรปยุโรปมันต้องมาแล้วก็แต่ละคนมันสไตล์ไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะแม่เวลาเดินเวลาชุดอะไร
ยุโรปจะเป็นอีกแบบหนึ่งยุโรปจะเป็นอีกแบบหนึ่งผม
เออ ถ้าคนดูนางงามมันจะรู้
คนยุโรปมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยลาตินของณวัฒน์ก็จะสวยหมดลาตินเขาชอบเวทีณวัฒน์
อืม
เอเชียนี่ก็จะแบบแซ่บบ้างฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยมาเยอะนะฮะแต่ว่าพวกนั้นเขาไม่กลัวแต่ยุโรปเขาบอกเขากลัว
อืม
ขอเปลี่ยนจังหวัดจัดได้ไหมยุโรปบอก
ถ้าเป็นจังหวัดสมมุตินะแม่จะเป็นจังหวัดอะไรดีถ้าไม่
มันจะเปลี่ยนทันหรือเปล่าอ่ะ
แต่ว่าทันนะ
เขาบอกเขากลัวเรื่องกรณีแหม่มภูเก็ตอะที่แบบว่าเขาไปเดินเที่ยวน้ำตกอะที่เขา
เดี๋ยว อันนี้ตุลา อันนี้เข้าใจเข้าใจไม่เห็นข่าวอยู่เออนั่นแหละเอาไปอำพรางศพหน้าเละอ่ะอันนั้นเข้าใจแต่ว่า
เออแล้วก็ไม่ไปฆ่าเขาอะเออ เออ
ถ้าเปลี่ยนเหรอทีมอีเวนต์น่าจะทันมั้งนี่มันตุลาเอง
ไม่ไม่รู้เหมือนกันน่ะว่าเขาจะเปลี่ยนจังหวัดน่ะ เขาบอกว่าเขายุโรปกลัวเขาบอกเขาขอถอนตัวหมดเลยอ่ะ
โอ้โห แต่เข้าใจ feel นี้นะเข้าใจ feel คนกลัวไม่อยากมาเขาก็ไม่มาเข้าใจเข้าใจแต่เราก็เข้าใจพี่วัดว่าอ้าวจัดงานเหมือนเราจัดงานเลี้ยงแต่ไม่มีคนมากินงานเลี้ยงอ่ะ
อืม เข้าใจใช่ไหมอืม อืม
<laughs> เข้าใจ feel ว่าแม่เจ้าภาพอ่ะ
ถูกต้องแล้วมาแล้วก็เดี๋ยวมาเจอประท้วงประท้วงอีกเขายิ่งภาพจำเขาอีกอ่ะ
เออ
หลังกูไม่มาแล้วอย่างเงี้ยเออ
เออไม่รู้ครับเดี๋ยวรอพี่ณวัฒน์แถลงแม่รอคุยกับพี่วัดแล้วกันนะ
ค่ะค่ะนะคะ
เอออ่ะเดี๋ยวพักไปเองก่อนครับช่วงนี้
อ่ะคุณผู้ชมนะคะซื้อสองแถมสองแล้วก็แถมให้อีกสี่นะคะสี่ซองด้วยนะคะนี่คุณผู้ชมนะคะ
ชนกันไปเลยเออ
คุณผู้ชมไม่ทานไม่เป็นไรคุณผู้ชมซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายที่เขาทานกาแฟแต่เขาทานเพื่อสุขภาพ
ครับ
ตัว เอ บี Coffee เนี่ยเป็นกาแฟที่ทำมาเพื่อคนที่รักสุขภาพ
อืม
หนึ่งเขาใส่คอลลาเจนเขาใส่รังนกเขาใส่ดอกดาวเรืองเขาใส่เห็ดหลินจือเขาใส่อะโวคาโด
อืม ครับ
เขาใส่กาแฟอย่างเดียวคืออ่าผ่าเขาเรียกว่าพันธุ์พันธุ์ที่มาจากโคลัมเบียน่ะ
อาราบิก้า
อาราบิก้านะฮะแล้วก็น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ทานได้มีอย.ถูกต้องตามกฎหมายมี
ครับ
จี เอ็ม พี เป็นแบรนด์ไทย คุณผู้ชมซื้อสองแถมสองเนี่ยแล้วคุณแถมอีกสี่นะคุณผู้ชมนะฮะในราคาหลักร้อยใช่ไหมฮะ
ครับเหลือเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเดิมมันเกือบ สามพัน เลยนะคุณผู้ชมเหลือเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อสองกล่องแถมฟรีสองกล่องแถมแบบซองไปอีกสี่ซองเนี่ยอยู่ที่อยู่ด้านหน้าคุณผู้ชมเอาไปเลย
เอาไปหมดเลย
ส่งฟรีด้วยใครสนใจโปรนี้รีบโทรเลยเบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า สอง สี่ หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ แปด หก เก้า สาม ห้า สี่ เจ็ดและอีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ เก้า สี่ แปด หก เก้า สาม หนึ่ง ห้า แปดนะฮะและรวมถึงไลน์แอดด้วยนะครับพิมพ์ไซน์ตามด้วย เอ บี Coffee นั่นเองนะจ๊ะ
อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ